สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันเนาะกับแนวทางนะคะ เลขกำลังวันนะคะ กำลังวันนะคะ ปังนะคะ เด่นสี่ตัวนะคะ เด่นสี่ตัวบนล่างนะคะ เข้าทุกงวดเลยนะคะ ทุกคน ใครมีตัวเด่นเอามาจับใส่เอาเด้อสูตรตารางนะคะ งวดที่ผ่านมาก็ตายนะคะ ยับเยินนะคะ แอดก็อาทิตย์นี้จะรอดไหมเนาะ เอาดูเป็นแนวทางกันไปเด้อทุกคนลองดูนะคะ ถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะ เมื่อวานนี้ก็โอ้มีหลายท่านเลยค่ะที่ปังนะคะ เอานี่แหละค่ะทุกคนวันนี้ก็ขอให้ปังอีกขอให้หมานอีกนะคะเฮาคือบ่ได้ไลฟ์สดคุยกันเลยฮือเดียวนี้ <laughs> มาดูคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันที่สูตรตารางนะคะ สู้ต่อค่ะ งวดก่อนนี้ตารางยับเยินค่ะ ของแอดหลุดยับเยินทุกสูตรเลยนะคะ ทุกคนนะคะ ไม่คิดว่าจะหลุดเหมือนกันนะคะ เจอวันพระและก็วันจันทร์ไปนะคะ แอดก็ไปไม่ได้นะคะ ไปไม่รอดค่ะทุกคนนะคะ รอดกันอยู่บ่ค่ะ โอ้ย เอฟ ซี ปังกันหลายๆท่านเลยนะคะ แอดดีใจด้วยเด้อกับทุกท่านที่โชคดีนะคะ นี่แหละค่ะเพิ่นว่าเนาะ แข่งอะไรก็แข่งได้ แข่งบุญวาสนาแข่งไม่ได้ว่าซั่นเนาะ แม่นความเพิ่นอีหลีจ้ะ อันแข่งในการเลือกสูตรที่จะไปนี่แล้วจ้ะ <laughs> แข่งอะไรก็แข่งได้ แข่งบุญวาสนาเนี่ยมันแข่งบ่ได้อีหลีเด้จ้ะ อ่ะ มาดูกันนะคะ สูตรตารางงวดที่ผ่านมาก็เข้าไปที่ห้านะคะ มีทุกตัวนะคะ สองมาอีหลีนะคะ สองนะคะ เลขวันที่นะคะ มาจริงๆนะคะ ทุกคน โอ้ย จะเป็นอีสอยเหลือใจค่ะ เลขทงเลขถูกกับบ่มีเลยจ้ะ เลขหยังกับบ่มีค่ะ บ่ได้น้ำหมู่เพิ่นจักบาทจักสตังค์เป็นไปได้ค่ะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ สิบ่ถือจักอันเลยค่ะ โอ้ย เม็ดเดียวก็ไม่ถูก เลขทูปก็ไม่ถูกนะคะ ได้ฮานอยมาหมดลาวเลยบาท โอ้ย สลือหยุดตั้งแต่ฮานอยพุ่น วันพุธนี่ข่อยสิไปดีบ่น้อวะซั่น <laughs> ตัวไหนดังคะ สายเลขดังนะคะ ตัวไหนมาแล้วนะคะ ตัวไหนมาตัวไหนดังนะคะ ทุกคน เก่งเลขอยู่ค่ะ จะพยายามนะคะ จะพยายามลงให้ทันนะคะ คืนนี้จะทันไหมน้อนะคะ ทุกคน ถ้าไม่ทันก็ อ่ะ ถ้าไม่ทันก็ค่อยว่ากันนะคะ ตอนเช้านะคะ เดี๋ยวลงให้นะคะ ทุกคนนะคะ ค่อยๆดูเป็นแนวทางกันไปนี่นะคะ สวยทุกตัวเลยนะคะ เสียดายนะคะ งวดนี้นะคะ แอดปรับสูตรนิดหน่อยนะคะ สำหรับเลขกำลังวันนะคะ แอดปรับสูตรนิดหน่อยนะคะ ทุกๆคนนะคะ ปรับสูตรนิดหน่อย รู้สึกว่าสูตรนี้จะเข้าดีนะคะ ตัวจับคู่อะดูเป็นแนวทางกันไปนะคะ หลังจากที่เด้งมาสองงวดนะคะ เด้งมาสองงวดสู้กันต่อค่ะ ทุกคนสู้กันต่อวันที่ยี่สิบสองมันออกเลขวันที่เลยเด้สองเก้านะคะ เลขก็ไม่มาเลยนะคะ ก็เป็นเลขที่ถือกันอยู่บ่สองเก้านะคะ อร่อยมากเลยจังไดบัดยามเฮาอัดขันเขียนบ่มาเนาะสองเก้าเอ้ยแอดว่า ทุกคนว่ามันจะแอบมาเลขรัฐบาลไทยไหมคะ เลขรัฐบาลไทยให้มันออกอีหยังก็งวดก่อนนี่ หกสี่นะคะหกสี่แล้วก็ห้าแปดนะคะอุ้ยแอดว่างวดก่อนนี่จังใดก็มาแท้ๆว่าซั่นห้าแปดนะคะเอ้ยใส่บักจังคือกันเลย อึนมึนงงเลยนะคะหวยออกมานั่งเฮ็ดเซเวแอดก็จักสิเฮ็ดจังไดค่ะแอดก็นั่งเฮ็ดเซเวอยู่ นั่งอึนมึนงงอยู่นะคะ ประมาณสามนาทีนะคะ อู้ เลขธูปยังไปไม่ได้ขนาดเจ้าที่ยังไปบ่ได้เลย เอามาดูกันนะคะ ทุกคนสู้กันต่อนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเนาะตารางวันพุธนะคะ วันพุธเฮ้อเลขวันที่สิมาอีกบ่ นี่สิว่าหวยตามตูดข่อยอีกเด้มาดูกันนะคะ เลขไอ้นี่นะคะ ทุกคนนะคะ เลขไอ้ เลขตารางวันพุธนะคะ เอา เดี๋ยวนะคะ เลขตารางวันพุธนะคะ ทุกคนนี่เด้อตำลาวสูตรตารางนะคะ วันพุธนะคะ ทุกคนนะคะ ขนาดนี้บักปานนี่มันยังบ่ได้โอ้เหลือใจค่ะค่ะ นี่งวดนี้นะคะ เลขดันตามตูดนะคะ หรือมันจะออกตัวเก่าอะ ตายบ่ถ้าหกมานี่ตายแน่เลยนะคะ วันพุธนี่หกเดินดีซะด้วยเบนบ่โอ้วันพุธนี่หกเดินดีบ่ เอามาดูกันนะคะ สูตรตารางนะคะ วันพุธค่ะทุกคนนะคะ สูตรตารางวันพุธกำลังวันพุธก่อนเนาะ แปดเก้าสี่ห้านะคะแอดปรับสูตรนะคะ ทุกคนแอดปรับสูตรเนาะ ได้สูตรใหม่มาอีกแล้วค่ะเออได้สูตรใหม่มาอีกแล้วนั่งคิดไปคิดมานะคะ สูตรตารางเพราะว่ามันตั้งหลายตัวนะคะ มันเป็นสูตรที่ไม่น่าหลุดที่สุดนะคะ ตัวเด่นนะขอแค่ตัวเด่นนะคะ เอามาใส่เอามาจับใส่กับของแอดได้นะคะ ทุกคนตัวเด่นสี่ตัวนะคะ คือเด่นสี่ตัวบนล่างนะคะ ตัวนี้นะคะ เราเรียกเด่นสี่ตัวบนล่างเนาะ นะคะ ทุกคนแปดเก้าสี่ห้านะคะ ยังไงก็ต้องติดแปดติดเก้าติดสี่ติดห้ามานะคะ ทุกคนนะคะสิเป็นตัวใดเนาะแปดเก้าอีกแล้วค่ะ หรือแปดมันจะตามตูดเราบ่นะคะ มาดูนะคะในตารางให้ แปดเก้าสี่ห้านะคะศูนย์หนึ่งสองสามนะคะแปดเก้าสี่ห้าศูนย์หนึ่งสองสามนะคะ ทุกคนซึ่งเป็นนะคะแอดก็จับนะคะแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแปดสามนะคะเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามนะคะสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองสี่สามนะคะห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามนะคะ ชุดนี้คือชุดที่แอดจับในตารางนะคะ จับในตารางตั้งหลักนะคะ ตั้งหลักตัวเด่นนะคะ อันนี้นะคะมันสีมาอยู่บ่เลขเลขวันที่เนาะถ้าเลขวันที่อาจจะเป็นสี่เก้าอย่างเงี้ยบ่หรือจะเป็นสองสี่นะคะสองสี่ในนี้มีนะคะ แต่สี่เก้านี่มีแค่ในตารางนะคะแอดไม่ได้จับนะคะ แอดไม่ได้จับนะคะ หรือมันจะออกเลขวันที่วันที่อีกบ่มีเลขคู่บ่ค่ะสองสี่อย่างเงี้ยบ่ค่ะ เอาก็ดูนะคะ ในนี้ก็มีเด้มีสี่นะคะนี่สี่นะคะ ก็ถือว่ามีเลยนะคะหนึ่งสี่เนาะทุกคนนะคะ เจ้าแม่ก็หัวหมุนคือกันเลย เจาะไม่ได้เลยนะคะ ทุกคนโอ้ หรือว่าแต่เจาะเถอะ เอานี่แคปเอาเลยนะคะ จะมีสูตรตารางสูตรหลักร้อยนะคะ สูตรตารางนี่แอดปรับสูตรนะคะ ปรับสูตร เมื่อกระลุดงวดเดียวกับปรับแล้วบ่แอดว่าสันปรับค่ะ ต้องปรับ <laughs> ต้องปรับนะคะ เสียดายนะคะ เมื่อวานนี้ไปทำฟันนะคะ เมื่อวานนี้ไปทำฟันไม่ได้อันนี้นะคะ เมื่อวานนี้ เมื่อวานไปทำฟันไม่ได้มาไลฟ์สดกับ เอฟ ซี เลยนะคะ อู้โชคดีแล้วล่ะค่ะ ถ้าไลฟ์หมดกันเยอะเนี่ยเลยนะคะ ทุกคน <laughs> สิพากันอัดบักคักแล้วเบิ่งส่งเบิ่นบ่นเอียงมัน อู้เสียดายเนาะ ออกสองห้านะคะ ถือว่าเป็นเลขที่สวยอยู่เด้ สองห้าเก้าสอง เก้าสองนี่ตามกันมานานมากเลย บัดเวลาเขาตามบ่ออกเด้อเฮ้ย บัดเวลาเขาบ่ตามออกดีดีๆเนาะ จังซี่ล่ะค่ะ เขาว่าหวยนะคะ ทุกคนเอาไปดูเป็นแนวทางนะคะ เป็นตะคือบ่จะเป็นตะคือบ่โอ้ย ผู้ใดสิไปตัวใดก็เอาแอดไปนำเด้อค่ะ ค่ะ ผู้ใดสิรอดบ่รอดก็เอาข่อยขึ้นมานำเด้อค่ะ จุกไม่เยอะนะคะ วันเมื่อวันจันทร์นะคะ เพราะว่าก็เบานะคะ กลัวนะคะ แอดเลยกลัว แต่ก็จุกนะคะ ทุกคน โอ้ วันพุธสิเอาคืนได้บ่น้อคือเป็นตาย้านแท้หวยอาทิตย์นี้ข่อยตายตั้งแต่ต้นอาทิตย์เลยเฮ้ยวันจันทร์ <laughs> เลิกคือบ่ดีแท้ค่ะ อาทิตย์นี้โอ้ยวันจันทร์วันพุธแอดพักก่อนมาให้ เอฟ ซี ลงสนามไปซะก่อนว่าซั่นโอ้ยหลายๆท่านก็ดวงดีนะคะ พกดวงมาเลือกสูตรบ่ค่ะหลายๆท่านดวงดีเลยนะคะ ดีใจด้วยนะคะ เดี๋ยวแอดทยอยลงลงแนวทางให้เรื่อยๆนะคะ ทุกคนก็ดูเป็นแนวทางกันไปนะคะสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนเด้อจ้ะขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีกับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอนะคะ สวัสดีค่ะโชคดีจ้ะ